ปลูกผักเถอะ วันนี้ฉันเป็นเกษตรกรปลูกผักข้างบ้านเถอะ ตอนนี้ปลูกผักสายซิมเถอะ กำลังพรวนดินอยู่เถอะ กลับมากลางเที่ยงมาเห็นผักนอนเหี่ยวอยู่เถอะ พอถูกแดดอะถึงมันร้อนนะเธอเอ้ย นี่นะ แล้วก็นี่ก็เห็นดูแล้วแหละ อดอยู่ไม่ได้นะเธอนะ ต้องมาแลผัก โอ้โห ฉันน่ะชอบ ชอบ ชอบปลูกข้างๆ บ้านเต็มไปเม็ดเธอ นี่ก้อนหินก็เดินไปเดินมาตรงนี้แหละ แต่ว่าภาพมันเราเห็นหินมันขาวสวย มันไหนสะอาดหูสะอาดตา ก็เลยถ่ายมาให้เธอแลนี่ นี่ แต่ที่จริงแหละก็แกคือปลูกผักรอบบ้านจนรกรุงรังเม็ดแล้วเธอนี่ เพราะว่าผักมันแพงเธอ นี่แหละ บรรยากาศมาอีกหนึ่งเธอ ดอกเฟื่องฟ้าเธอ เฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้าเธอเคยเห็นไหม สีขาว สีแดง สีม่วง โอ้ สุดยอด สวยมากเลย แต่ว่ามันไม่เท่าเหี่ยว ไม่เท่าไรนะ ต้นไม้ ดอกไม้ ไม้ประดับนี่ไม่นะ นั่นแหละ จริงอะ ได้งานทำแล้วก็ปลูกผักแลสวนผักข้างๆ เรือนแหละเธอ ข้างๆ บ้านฉันแหละเธอ นี่ <laughs> อยู่ไม่ติดคนงานยุ่งเธอ นี่ก็ผักอันนี้มนต์กาโสมมาเธอ นี่ถ้าใส่แกงส้มหรอยนะ หรอย นี่หรอยอย่างแรงเลย ถ้าใส่แกงส้มเธอ <sighs> เหนื่อยหลาวเลย เราชอบแต่ว่าหันนู่นหันนี่ผักเปล่าๆ อยากทำนู่นทำนี่ แต่แดดมันร้อนเธอ เดินเวียนแลพันนั้นแหละ นี่ไอ้นี่ต้นอะไรเขาเรียกว่า โอมาเทอราพีอะไรก็ไม่รู้ของมันแหละ ถึงไอ้นี่เอาต้นมะเขือเทศเธอ ลูกมันปลูกไว้ หลานมันปลูกตั้งไว้เธอ ฉันก็เลยเอามัน มันต้องย้ายใส่ในกระถางเธอ ใส่ในกระถาง เดินไปเดินมา อย่าออกไปกลางแดดลาวตา ร้อน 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 ตอนนี้ อิ สาตัวเอง ตามจริงไม่ ดำเมี่ยงแล้วตอนนี้ ถูกแดด <laughs> แดดเมืองไทยมันร้อนเธอ ยอบๆ ใต้ต้นไม้ และนี่ต้นลิงปิงอะเธอ รู้จักลิงปิงไหม เนี่ยลิงปิง ว่าจะเอาพริกเกลือมาจิ้มลิงปิงใต้ต้นนี้เนี่ย เยอะแยะไปแม็ก เอาไปแกงก็ได้เธอ ใส่ในแกงส้มไม่ต้องใช้มะขามเปียกแล้วเธอ แล้วมันเป็นตา เป็นตัวนู้นจนถึงยอดมันเลยนะเธอ นั่งแลตาจากโคนจนถึงนู้น ปลายๆ มันเป็นเต็มเม็ดเธอ เธอแลตา เต็มชัด เมนูต่อไปก็น่าว่าจะไม่ปล่อยอะตะลิ่งปิงนี่สักที จะจัดสักเมนูนึงนะเธอนะ นี่จัดนะ ม่วงเบา ม่วงเบาเธอ ม่วงเบามันเป็นอยู่ เหลืออยู่สองช่อนี่ นอกนั้นก็คือเอาไปใช้หมดแล้วเธอ เนี่ย ม่วงเบาเนี่ย เป็นอยู่สองช่อ หลบมาก็ล้างไข่เธอ มืดนิดนึง พอดีมืดตาลาย วิธีต้มไข่ก็ต้มในกาน้ำร้อนนี่แหละเธอนะ อย่าว่ากัน ต้มไข่ก่อน อันนี้เมนูไข่เธอ ไม่ปล่อยแต่เมนูไข่เลยเธอ ง่ายๆ จะต้นเดือนสิ้นเดือนก็เมนูไข่นี่แหละเธอ ไม่ต้องอะไรมาก 4 หน่วย 20 บาท โอ้ 5 หน่วย 20 บาทเธอ อาหารพอประมาณกับเบี้ยในกระเป๋านะเธอนะ นี่วิธีต้มไข่ ใช้วิธี บ้านเธอเขาก็ต้มแบบไหนอะ ฉันต้มแบบนี้อะ ถึงพอดีข้างหลังบ้านเธอ มันเป็นกำแพงปูนนะ ฉันอยากปลูกผักเธอ ไอ้นู่ไม่พอแล้ว นี่ต้องทำผักสวนครัวตรงนี้แล้วเลยเธอนะ แล้วก็เอานี่แหละลูกบ่าวทำชั้นให้ไง ว่าจะปลูกผักกันนี่ เพราะว่าเวลาซื้อมาทำคลิปเตี้ยๆ ไอ้ไหนที่เราไม่เอา อันที่ติดรากเราเอาไปปลูกเลยเธอ วันนู้นก็เราได้มาเนาะกันแล้วแหละ ไม่ต้องไปซื้อของเพื่อนอยู่เธอ ไอ้นี่เธออย่าว่านะ ต้นอะไรอะ แหลงไม่ออก <laughs> ต้นอะไรก็ไม่รู้ นึกไม่ออก ต้นไรลูกนี่ อย่าแหลงเลย ไม่เห็น
ต้นกระท่อม
ต้นกระท่อม เออ เธอ ต้นกระท่อมจะไม่ใช่ไรหรอก ไม่ใช่ฉันจะมาต้มกระท่อมนั่นไม่ใช่นะ เวลาขี้รั่วเลยเธอ ต้นกระท่อมนี่มันช่วยได้นิดนึง ไม่ต้องขี้รั่วเธอ เคี้ยวๆ พอมันขมนี่ ดอกกุหลาบเลยเธอ เอาบรรยากาศดอกกุหลาบ ใครชอบดอกกุหลาบมั่งอะเธอ นี่บอนเลย บอนสีเธอ สวยนัก สีสดชื่นตาจังหูเธอ เต็มเม็ดเลย หลานสาวเลย วันเดย์ก็มีผักยั้วเยี้ยะใส่เม็ดเธอ ไอ้อะไร ผักกะกา เธอรู้จักผักกะกาไหม บ้านฉันก็เรียกผักกะกา กะกา มันก็คือใบบัวบกเลยเธอ วันนี้เมนูหญ้าลาวเธอ เออ อย่าว่ากันนะคะ วันนี้กินหญ้า <laughs> ไม่ใช่หญ้าที่กะ ใบบัวบก พออากาศร้อน กินใบบัวบก ให้หายร้อนสักทีเธอ พอดีอยากยำผักกะกา ยำใบบัวบกนี่แหละเธอ ก็อะไร อะไรล่ะ ใช้มีดหั่นๆๆๆ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ นะ เป็นฝานแล้ว ฝานบ้านเราก็ฝานเล็กๆ เล็กๆ ๆ ๆ ว่าซื่อนี่ทำแล้วเธอ ผักฆาฆานี่ นี่ใบบัวบกนี่ นี่อยากหล่าวเลยเธอ อยากกิน เพราะว่ามังสวิรัติหล่าวเลยนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กินหญ้ามั่งเลย โอ๊ย ไม่ใช่ <laughs> กินทำไรหญ้า คือทำยำผักฆาฆา ยำใบบัวบกเธอ มันก็คล้ายๆ กับส้มตำนี่แหละ กินถึงใส่น้ำบูดูมั่ง ใส่ปลาร้ามั่ง โอ้ย สูตรใครสูตรมันเธอ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำปลา เอาใส่เติมทิม เอาใส่ผงชูรสเข้าไป อู้ บีบส้มนาวเข้าเลยเธอ บีบส้มนาวก็พอดี ส้มนาวกับโคมนึงนี่มาพอไหมก็ไม่รู้นะ แต่แล้วแต่แหละ บางคนมันชอบ มันเผื่อชอบเปรี้ยวนักก็ใส่มาก ฉันชอบพอดีนะจ๊ะเธอจ๋า แต่ว่าโคมนึงนี่เธอ อย่าหวังว่าเหลือ กินทีเดียวเสร็จเม็ดเลย หมดโคมนี่เธอ นี่ตักใส่จานเลยเธอ ยำผักฆาฆาบ้านฉัน เธอมากินตะ อร่อยดี ลองทำแลตะเธอ อร่อยมากเลย แล้วก็ข้างๆ นามีผักฆาฆาก็เก็บมาเลยเธอ เออ ง่ายหรอก แต่ตอนนี้ไม่รู้ยังไหมเธอ หรอยนะจ๊ะ ยำผักฆาฆากินกับไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ต้มนี่แหละเธอ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ มีคลิปไรที่เสนอให้เธอวันต่อไปก็เป็นคนพิเศษของฉันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะเจอคลิปของฉันเป็นคนแรก แมวอยากข้าวเลยเธอ แค่นี้ก่อนนะ ฉันกินข้าวก่อนนะ สวัส